หนึ่งสองสาม โอเคทุกคนก็
เฮ้ยมึงตดทำไมอ่ะ
<laughs> อะไรอะไร
มึงตดทำไมอันแน่ว่าแล้วกลิ่นใครมึงนี่เอง
เดี๋ยวมันเป็นไว้ โอ้ยเหี้ย
อันแน่กลิ่นแรงอะเราเนี่ยเห็นอยู่ในนี้จะฆ่ากูซะแล้ว
เดี๋ยวมึงทำให้กูขำไปเหี้ยเอ้ย
<laughs>
โอเคทุกคนก็ต่อจาก part ที่แล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ฟาร์มของไปเป็นที่เรียบร้อยมังกรเราก็จัดการไปแล้ววู้ฮู้
นี่ ว้าววู้ฟาร์มเองของของเท่าเดิม
คือตอนนี้เนี่ยเราฆ่ามังกรตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสังเกตที่เลเวลวิเวฟว่าเรามีเลเวลอยู่ที่สามสิบแปดไม่มีเฟรม
ใช่ เฮ้ยมึงทำอะไรเยอะแยะแล้วแปดเลยเหรอ
วันนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าพี่เวฟน้องๆอาจจะสงสัยพี่เวฟทำที่ปั๊ม Enderman ไปแล้วเหรอใช่ฮะถามว่าทำไมต้องทำเนี่ยทำในคลิปเสียเวลาใช่ไหมแล้วพวกมึงดูเป็นร้อยรอบแล้ว <laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะพาไปดูกันเนี่ยว่าเอ้ยพี่เฟรมผมจะบอกอ่าพี่จำ
แน่นอน เออใช่ใครๆเขาก็รู้ ฮะ อะไรวะ
ไม่กวาดบินของผมได้ไหมไม่กวาดบินเอออันนี้แหละคือ
จำอะไร ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ผมทำหาย
เอ้ยตายได้ไงอ่ะไปตายไหนหายไหน
<laughs> เออกูตายอ่ะกูตายในนรก
เออ เออไม่แอบตายอะเราเนี่ย
กูยังจำกูยังไปหาไอเทมไม่เจอเลยทุกคนคือผมตายผมขุดไปขุดผมผมขุดไปผิดที่เว้ยแล้วผมก็เลย้ตายเว้ยเดี๋ยววันนี้
เออ โอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราจะพาแบบว่าพี่เฟรมไปยังโลกมังกรของเราเส้นทางใหม่เนี่ยซึ่งพี่เส้นพี่เส้นทางนั้นพี่เฟรมยังไม่เคยไปเลย
นี่ ใช่ไหนดูดิมันเป็นยังไงวะ
เออ พี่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 ผมไม่แน่ใจนะเว้ยว่าตอนนี้เสียงมันจะเข้าไมค์หรือเปล่าเว้ยทุกคน
ไหนอยู่ไหน ทำไมวะ
ฝนตกชิบหายตอนเนี้ย
โอ้ยตกอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้
แบบ
เออ
part ที่แล้วน้องๆบอกว่าพี่เวฟครับอ่าผมขอคลิปที่เอามึงเข้ามาเดี๋ยเออเร็วๆคือ
วันที่ไม่ได้ยิน เฮ้ยกูยืนอยู่เด็ก
part ที่แล้วเนี่ยน้องๆบอกว่าพี่เวฟครับขอคลิปนี้นานๆหน่อยได้ไหมคือ
เดินอยู่เดินอยู่
part ที่แล้วฝนตกไง
อ๋อแถมแถม
เออช่วงนี้หน้าฝนใครที่แบบ
เออ
อยู่ชัยภูมิชัยภูมินี่ก็น่าจะรู้อยู่ว่าว่าฝนมันตกแบบทุกวันน่ะทุกคน
อืม อืมตกทุกวันละฝน
คือแบบ อากาศมันครึ้มมาประมาณครึ้มไหมไอภาษากลางเขาเรียกว่าอะไร
<chuckles> เออคึ้มคึ้มถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เอาถูกแล้วใช่ไหมโอเค
เออฝนฟ้าคะนอง
คืออากาศมันไม่มัน no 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 no
เอาอะไรอะไรอะไรอ๋อมีทางแยก
เราไปเส้นทางใหม่มันมีทางแยกซ้าย
เฮ้ย
อะเธอ
อืมล้ำจริง
ทางแยกทางแยกซ้ายตรงนี้มันจะพาเราไปอ่า
ๆเฮ้ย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 
เขาเรียกว่าโลกมังกรมีตัวให้แลกของด้วยนะพี่
เฮ้ยอันนี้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 ได้เชิญมาปะเนี่ย
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เด็กมีปมไม่เป็นใครไม่รู้นะ
โอ้เด็กมีปมโอ
มีของให้แบบเอ่อแลกแบบเต็มหมดแต่ไร้สาระพี่ไปเลย
้ จะ
<laughs> เนี่ยพี่เฟรม
มาใช้แร่ฟรี
มาหาของช่วยมึงมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไปไปไปอยู่ไปอยู่
มาหาของช่วยกูหน่อยดิคือตอนแรกกับเส้นทางตรงนี้ผมยังไม่รู้เว้ยว่ามีตรงนี้เว้ยแล้วทีเนี้ย
<chuckles> โอ
ผมก็เลยมาขุดตรงนี้เนี่ยผมขุดมาตรงนี้เว้ยแล้วผมมาตาย
้ โอ้ในนี้เออ
เนี่ยตรงนี้เลยผมขึ้นไปแล้วผมโดนไอตัวงับหัว
พี่เออดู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 
เออไอตัวงับหัวแล้วงับงับกูไปเลยด้วยนะงับแบบวัดเฮ้ยไม่แก้ว
เฮ้ยไอ้ไอตัวเนี้ยโหดไอตัวเนี้ยโหด
ไอตัวนี้แหละไอตัวนี้แหละมันกวนตีนเออเฮ้ยยุงไม่แก้วยุงเอ้ย
ตัวเนี้ยมันฆ่าพี่ตอนนั้นเออยุงยุงยุงโอ้กัดกัดกัด
กูไม่มีดาบอืมกูไม่มีดาบอืมกูไม่มีดาบเฮ้ยไม่แก้วไอ้เหี้ย
กัดตี ตี ตี เออ ยุงมันเยอะจังวะ
ชีวิตชีวิตกูโอ้ยจะตายแล้วอย่าตี
เออเออ เร็ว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 
นี่พี่บริเวณอ่าบริเวณนี้มั้งผมตายใช่นี่นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยคือผมไม่แน่ใจว่าไอ้ไอ้โอ้ยไม้แก้วช่วยหน่อย
เร็วครับ ไหนไหนไหน แล้ว ไอตัวนี้มันโหดไอ้นกขุนทองเนี่ย
โอ้ยไม้แก้ว
ตีไม่โดน
จะตายแล้วจะตายแล้วเออเอ
เออมาดิ
อเออฆ่ามัน
มาดิ มึงลง
ฆ่ามันพี่
มึงลงมามึงลงมา
ฆ่ามันเอ อเนี่ยกูตายอยู่ตรงนี้แหละพี่กูตกมากระแทกหัวอยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเรา เราลองหาของเผื่อมันอยู่เผื่อมันอยู่
คือผมอยากจะรู้ว่าเอ่อไม้คทา
มันอยู่เลยอ๋อ
ดิเฮ้ยไม้คทานี่ผมจำได้ว่าผมเสกมันเฮ้ยนั่นไงเฮ้ยพี่เฟรมกูโดนอีกแล้วตัวเดิมเลยไอ้ตัวนี้โอ้ยพี่เฟรมอ่า
ไหนไหนโอ้ โอ้ โอ้ย อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวพี่เอาของไว้ให้
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าไปเอาของกู
อะไรทำไม
กูขี้เกียจจัดของ
เอาของไปให้ไง เอาของไปให้
ไม่มึงฆ่ามึงฆ่าไอ้ตัวนั้นแล้วเอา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 ไอ้นั่นมาที่พี่เอาอะไรนะ
อะไรวะ
เอาไม้กวาดกูคืนมาให้หน่อยเอาไม้กวาด
ได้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 เดี๋ยวพี่บัฟกระจกกลับไปไง
กูต้องการแค่ไม้กวาดกูคืนไหนบ้าเอ้ย เนี่ยผมตายตัวนี้หลายรอบแล้วเว้ยแล้วเลเวลกูสามสิบแปดหาย
ใช่
เยี่ยมฮะ
เฮ้ยจริงจัง
เออหายสามสิบแปดเวลกูหายพี่
เป็ด โอ้สลามสลามสลาม
สามสิบแปดเวลเอาไอเทมคืนมายังเอาเอาไม้กวาดคืนมายัง
โอ้ยโอ้ยสลาม เดี๋ยวไปกวาดอย่างเดียวใช่ไหมโอ้ยกูจะตายแล้ว
เอาไม้กวาดเอาเอาทุกอย่างเลยไม้กวาด
เดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวค่อยกลับมากูจะตาย
เอาเอาเราไม้กวาดอะไม้กวาด
เดี๋ยวอยู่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 ไม่กวาดอยู่นี่
เออต้องการไม้กวาดเนี่ยผมวิ่งจะกลับมาถึงที่เดิมแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นแบบ
อยู่นี่มาเอามาเอามาเอา เดี๋ยว มึงไม่กลับถึงนี่เลยแล้วกูวาร์ปกลับบ้าน
เอาจะวาร์ปกันไหมแล้วไม้กวาดนะ
กูจะโดนสลามไฟแดก
โอ้ไม้กวาดกูกูต้องการไม้กวาดกูคืน
เอ้ยไม่กอดจอดอยู่บ้านอยู่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงพี่เอาไว้แล้วมัน safe มัน safe มันปลอดภัยใช่
ไม่ เอามาแล้วเหรอ เอาเอามาเอาแล้วของอ่ะ
ของอยู่กับพี่นิดนึงอยู่กับนู่นครึ่งนึง
เอาแล้วจะเอาจะไงอ่ะพี่อะไรอยู่คุณครึ่งหนึ่งมึงไม่เอาไปให้หมดหรอกโอ้ยสลามไฟ
เออแต่กูโดนตัวนั้นมันตีแรงมากเลยเว้ยมันตีทีสามหลอด
มันมาแล้ว มันมาแล้วไอ้ไอ้มันมาแล้ว
ไม่เดี๋ยวกูของไปกูกัน
ไปเร็วไปเร็วไอ้ยุงไม่อย่าไปยุ่งกับกูไปกูไปเถอะไม่ไอ้ไอ้ไอ้ไม่ไปกูเอ้ยเอ้ยพี่เบลกูมาทำอะไรที่นี่เนี่ยอ้า
ไอ้ <laughs> กูพูดตรงๆเลยเว้ยโลกนี้อ่ะไม่โคตรยากเลยจริงๆถ้าไม่มีของอ่ะ
อันตรายชิบหายเลย
แล้วกล่องไปกล่องไปเด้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 
เออ ไหนอะไหนอะ
เดี๋ยวของไปของไปของไปเอาเสื้อเอาเสื้อไปด้วย
เออโอ้ย เออเดี๋ยวกูโดนเฮียอะไรเนี่ย
อันนั้นของใคร
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
เฮ้ยของฟรีเฟรมมาใส่ในตัวกูทำไมอะ
ทิ้งทิ้งของทิ้งของ ไม่ไม่ไม่มันลองทิ้งแล้วเก็บใหม่
เฮ้ย
ตายสักที
อ๋อ คือกูต้องตายก่อนรอบนึงว่ากันเถอะ
ทิ้งทิ้งแล้วเก็บใหม่ทิ้งแล้วเก็บใหม่
อ๋อกูต้องตายแล้วแบบ ให้เทปมันเป็นของกูก่อนว่างั้น
ใช่ใช่
โอเคเอาถูกฟรีเฟรมฆ่าไอ้
เออเดี๋ยวเอา
บ้าเหรอพี่มันไม่ได้
อันนี้ของใครอ่ะ
เออมันเป็นชื่อพี่อ่ะ
เอา ไปของกูไปเลยเหรอ เออว่ะทำไมเป็นชื่อพี่วะ
มีสอง item เหรอ
หรือว่ากูต้องตายก่อน
ว่าใช่แน่ๆโอ๊ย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 โยนอะไรเข้ามาในตัวกูเนี่ยโอ๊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 ย
เออใช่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 ถ้าตายปุ๊บมันจะกลายเป็นของคนอื่น โว้ยไปเลยไปเลย
เนี่ยพี่เอาของพี่เก็บไว้ในกล่องก่อน
เก็บของก่อน ได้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 เก็บของไว้ในกล่องแล้วก็
เอาของตัวเองไว้ในกล่องแล้วค่อยเอาของผมไปตายโอ้โห
กู ได้ได้ได้
กูบอกแล้วว่าอย่าไปเก็บมา
กูไม่รู้
ไม่ฟังเลยเนี่ยทุกคน
อ่าตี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 
เห็นของกูดีหน่อยก็อยากได้เหี้ย
ไว้กูรีบไงกูรีบกลับกูรีบกลับ
เด็ก เด็กเด็กมีปมไหมล่ะมึงอะ ไปตายหน้าบ้านเดี๋ยวมาตายตรงนี้ไม่ได้
<laughs> ตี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 
เอ้ยไม่โดนหลบดิเนี่ยจุกอะจุกจุก เสร็จกู
อันนี้ก็ว่ากูจุกเลยกูผิดอย่าง
เสร็จกู เฮ้ยกูจะตายอ่ะ
เอาเอาไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ เอาว่ะไม่ได้ว่ะ
เลย ไอเทมมันเปลี่ยนปะ ดูดิ
ลองดูดิเปลี่ยนปะ
ไม่เปลี่ยนน่ะ
เอ้าเฮ้ยไม่ไม่เปลี่ยนได้ไง
เกิ นพี่เฟรม
เกินเกินเกินจริง
ของกู อะไรเนี่ย ทุกคน กูใช้ item ไม่ได้เกียว
ได้แต่มึงมึงนี่ไงของของในตัวของในตัวของอันนี้ของพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกผ้าพวกอะไรเงี้ย
อะไรวะเนี่ยฮัลโหล ไอ
เออ
ไอตัวเหี้ยอะไรยิงกูอะอ๋อ skeleton
เดี๋ยวเดี๋ยวของพี่เดี๋ยวของพี่
กูใช้ item ไม่ได้อีกแล้วทุกคน
ไม่นานเลย
ไม่นะ นี่เราต้อง
ต้องไปเก็บไป
จาก item เอาหมวกคืนก่อน
เออบวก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 กับสปอร์
กูจะต้องเอาแบบ
เอ
item กูคืนกูใช้วาไม่ได้อันนี้ก็ใช้ไม่ได้เลยเนี่ยสามอันนี้เลย
อ ใช่เหรอ เฮ้ยจริงจัง
เออใช้ไม่ได้เลย
อ๋อกูต้องไปโดน monster ฆ่าเปล่า
โอ้โหความหวัง ด้วยความหวังของกูมันหายไปแล้วแล้วพี่เห็น item เป็นรูปหัวใจไหม
เออไม่มีอ่ะ
หายอีก
เอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นใจะเย็นอยู่นู่นอยู่นู่น
เฮ้อ very good ทุกคนโอเคช่างมันละกันเนี่ยผมว่า
อยู่นู่นอยู่นู่น เออ
มันอาจจะเป็นความที่รู้เท่าไม่ถึงการของกูเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปปั๊มเลเวลใหม่
ตาย
อีกแล้วแต่ก่อนที่เราไปปั๊มเลเวล
เออมามามาเดี๋ยวกูไปโดน monster ฆ่า
สิ่งที่กูต้องไปเลยนั่นก็คือ lapis พี่ขาไปนั่นดิไอไอเครื่องรีไอเครื่องรีอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮะ อ๋อเครื่องรีแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปตายให้ก่อนแป๊บนึง
เออไอเครื่องรี เออครับครับครับเครื่องรีดิเออแล้วก็เดี๋ยวนะเราจำได้ว่าเรามีอ้อยอยู่ใช่ไหมทุกคน
โอ้โห creeper
This is the oil come on เนี่ยอ้อยอ้อยแล้วก็มีอ้อยด้วยอ่าแล้วก็มี
มัน craft ยังไงวะเนี่ยไอ้เครื่องนั้น
หนังสัตว์นิดหน่อยเอานี้มาด้วยเอาโอ้โห ไอ้นี่เรามีเยอะ
ไอ้เครื่องรีมันครับยังไงอ่ะ
ก็โอ้โหคุณลง mod สอน craft ไปแล้วมันก็ดูสิ เอ่ออันนี้ craft แบมแล้วก็อันนี้เอ้ยเรามีหนังสืออีกป่ะพี่
มาดูมาดูเผาก่อนเผาก่อน เผาเด้ใส่เด้เครื่องรี
หนังเอ้ยนี่ไงหนังสือ
หนังสือเราอยู่ในกล่องกล่องมีอยู่
เออโอเคได้ละได้ละได้ละ
เออ
โอเค นี่เราจะ craft craft ไปยี่สิบเจ็ดอันเลยคุณรวยโอเค
เครื่องรี สุดยอด
แล้วก็เราต้องการ obsidian ใช่ไหมกับ
อ๋อใช้ไม้แล้วก็หิน
diamond อะไรต่างๆ โอเคพวกนั้นน่าจะ
ใช่
craft ไม่ยากพี่มีเครื่องรีใช่ไหม
เออเครื่องรีเดี๋ยวพี่ทำอยู่ป่ะเนี่ย
เออเออเครื่องรีเครื่องรีเดี๋ยวเนี่ยตอนนี้เนี่ยพี่เวฟเนี่ยได้ฟาร์มนี่ไว้ทุกคนก็คือว่าผมฟาร์มอ่าขวานเนี่ยให้กลายเป็นเลเวลสิบห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เย้ย เรียบร้อย
ขวานเราเนี่ยเป็นเลเวลสิบห้าแล้วนะครับเราสามารถใช้ขวาน
ไหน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 
enchant ได้แต่ว่าดาบแล้วก็ชุดเกราะ enchant เนี่ยเหมือนเราจะยังใส่ไม่ได้นะแต่ว่าเกราะเดี๋ยวเราจะทำด้วย
ไป
ไปพี่เฟรม
ไอเทียบเป็นของกู
ทุเรศอ่ะทุเรศไอ้เหี้ยทุเรศอับเปียดที่สุดเลย
ก็มึงตาย
โอ้
monster เปล่ามันเลยแบบนี่ไง
ทุเรศอับเปียดที่หมายเลย
เดี๋ยวนะพี่ตาย monster ให้พี่ตาย
เนี่ยเห็นของคนที่อยากได้อะเนี่ยเนี่ยอยากได้ไปทั่วไปที่อะไรไหนไหนไหนตายดิตายตายดิโอ้ยกูโดนตัวอะไรยิง
monster ให้แป๊บนึง มามามามึงอ่ะ อืม เออลองดูดิลองดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ป่ะได้ป่ะ
creeper อืมอย่าอย่าระเบิด item อุ้ยตรงนี้ก็มีโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวอืมเจอ
โอ้มันเยอะจังวะ ไม่รู้กูกูอยู่ไกลแล้วกูเกิดใหม่
ค้อนโยเนียไอ้เหี้ยที่กูยิงกูจะอืม
<laughs>
เดี๋ยวไปนะดูก่อน
ได้ป่ะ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 
ต้องเก็บทีละอันเก็บทีละ เออนั่นไงกูว่าแล้วไม่ได้
โอ้โห จบแล้ว ไม่รู้จะทำไงแล้วแหละ
พี่ต้องไปตายอีกโลกหนึ่งเปล่า
<laughs> เกี่ยววะ
ตายอีกโลกนึงแล้วผม warp หนีออกมา
ตายอีกโลกเดือว่าไปอีกมา
ไม่รู้โอเคช่างมันแล้วกันพี่ผมผมให้พี่แล้วกันกูสงสารไหมให้ไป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 
ไอ้ช่างมันก่อนช่างมันก่อน เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ใช่ไหม
ปาพี่เฟรมเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มเลเวลกันดีกว่าตอนนี้เราเอาแร่
ใช่
diamond ที่บ้านเรามียี่สิบเจ็ดเม็ดใช่ไหม
ใช่
อ่าเราจะเอา diamond ของเรายี่สิบเจ็ดเม็ดนะครับผมทุกคน
ทำไมวะ
แล้วก็ไอเนี่ยผมอยากจะได้ไอ้ค้อนนี่ไป enchant เหมือนกันนะ
คอนอะไรอ่ะ
ค้อนเนี่ย ค้อนที่มันได้สามนี่ไงเอ่อสามคูณสามมันจะทุบเป็นเก้าบล็อกอ่ะ
โอ้ เออเอาเอ้ยทำให้พี่ด้วยเดียนหนึ่ง
มันไม่มีอุปกรณ์อ่ะ
โอ้ดู ดูดิขี้งกอะขี้งก
ไปเดี๋ยวเราไปก่อนพี่ไปไปไปได้แล้วไปได้แล้วไปเถอะไปเถอะไปเถอะเออหิบ
ไปดูไปดู เออเอาของกัน เอาไม้
เฮ้ย
จะอะไร
มึงถอดเลยนะ item เนี่ยมึงถอดเลยนะ มึงถอดเลยมันติดอยู่ตรงเอวเนี่ยมึงถอดเลยนะไอ้แม่เหล็กเนี่ยมึงถอดเลย
อะไร <laughs> เออทำไมวะ
มึงถอดเลย
ทำไมวะ
แม่งขี้ขโมย ขี้ขโมยชิบหาย
เออกูผิดอะไรเนี่ย
ไปเอาของมายังอ่ะ
ของอะไรอ่ะ
เอาของที่พี่ตายเมื่อกี้
ไม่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 
ดูดิคือแบบของตัวเองมีเหลือๆแล้วไม่มาเกี่ยวของให้กูด้วยดูดิทุกคน
โอ้โด
โอ้ย มึงเห็นกูเป็นตัวอะไรอ่ะ
ปิดยัง
ตัวอะไรอ่ะ
<laughs> โอเคโอเคนะเดี๋ยวเพลง
นี่มึงเห็นกูไร้ค่าขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยเนี่ยโอ้ยขี้รักเนี่ย
พี่เองพี่เองพี่เอง
มึงถอดแล้วมึงจะใส่ให้กูเห็นไหนแม่เหล็กอะแม่เหล็ก
ก็ผิดอะไรวะ โอ้โด
ไปเลยไปเก็บของจะไปหรือยัง
เออเอ้ยเออมีอาหารละไปลุย
เอ้ยไป let's go
เดี๋ยวนะไม่กวาดไม่กวาดไม่กวาด
เดี๋ยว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 มึงกินอะไรอ่ะ
ไม่กวาดพี่อยู่นี่หายไปไหนอะ
เดี๋ยวนะผมอยู่กับผมอยู่กับผมเดี๋ยวเมื่อกี้กินอะไรโมเตโต้เดี๋ยว
อะไร อ๋อ <laughs> เฮ้ยอะไรครับมันอยู่ในตัวพี่เอง
กูเผาไว้ไม่ใช่เหรอวะเดี๋ยว หาย ไอ้เหี้ย
คุ้นนะเนี่ยเนี่ย
ทุกคนรู้ว่าตอนต้นคลิปก่อนจะอัดอ่ะผมบอกพี่เฟรมว่าเฮ้ยพี่มันฝรั่งของผมน่าจะเตาอย่าเอานะหายอยู่แล้ว
นี่ไงมีอยู่เนี่ยในกล่องเนี่ยไม่รู้จะเก็บวะ
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเลยมาเลยพี่มาเลยเร็วจะไปปะเนี่ยรออยู่เนี่ย
ไปไปไปเออแล้วไอ้นี่พี่อะไอ้ไอ้อะไรนะไม่กวาดอะ
ไอ้แม่ง เออมาเดี๋ยวพาไปก่อนมาอยู่กับผมนี่แหละไป let's go เดี๋ยวเราจะไปที่โลกมังกรเราจะไปฟาร์มเลเวลมานี่หน่อยใช่ไหม
ได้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  จัดไป ยี่สิบนาทีแล้วบ้างเนี่ยยังไม่ไปโลกมังกรสักที <laughs> ไป
ลืมเนี่ยช้า เร็วๆดิเร็วๆดิเนี่ย
go
เออมาเร็วไปโลกมังกรทุกคนเราจะไปโลกมังกรเดี๋ยวคลิปนี้ผมผมชดเชยคลิปที่แล้วให้แล้วกันนะ
ลุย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  เออกี่นาทีนะกี่นาที
อ่า คลิปนี้อัดไปประมาณสักสามชั่วโมงครึ่งไหม
โอ้แต่คลิปจริงเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยแหลกแหลกแหลกอุ้ยกระตุกกระตุกโอ้ยแหลกแหลกแหลกเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกูว่าแล้วทำไมมันแหลกกูปรับการมองไกลไว้ตั้งสิบห้าเลย
จริงๆนะเว้ย มือมึงแหลกอยู่คนเดียวเนี่ยกูไม่เห็นแหลกด้วยเลย
ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้อุ้ยคอมเขาแรงกว่าทุกคน
เอ้ยแน่นอนแน่นอนคอมไป
ธรรมดาคอมผมมันยูทูบเบอร์ตอกต่อยไปสู้พี่ได้ไง
เน่ โอเค
รอด้วยดิรอด้วยวิ่งเร็วจังวะ
รอ
เออไอเทียมวิ่งเร็วกูหายกูเนี่ยไอ้เอ้ย
แน่นอนแน่นอนแน่นอน เออไม่เกี่ยว
หายหายทุกอย่างไอ้ไม่เหลือเลย
ไอ้ตัวนี้มันมันขายเลยนะ
ไม่เป็นไรทุกคนต่อให้ไอเทมเราหายไปเราก็ฟาร์มใหม่ได้นะมันหาไม่ยากนะทุกคน
เออ ชิว
คือเราไป หาในโลกมังกรก็ได้ผมว่าเรามันน่าจะหาได้
ๆโอ้ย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 ตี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 
ตัวเฮี้ยนี่มาอย่างเงี้ยตัวเฮี้ยนี่มาอย่างเงี้ยฆ่ามันฆ่ามัน
อืมอืมอืมโอ้ย
เอ อตาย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 มึงตาย
โอ้ถ้าเราโดนตัวมันเราจะโดน damage เยอะมากเลยเว้ย
ใช่มานี่แม่
เป็นมันเป็น
ไอไอหานี่จะไม่ที่ไล่พี่
เออใช่ใช่
มันยากตรงไหนได้โอ้ยโอ้ย
มันตี ตีแรง
อื
กูบอกแล้วมันตีแรงอืม
มอืมเออเออมามาดิมาดิ มาไม่โดน
ตีดิตีดิตีดิตีให้โดนตีให้โดน
ไม่โดน ไม่โดนเออตายก็บอกแล้วมันไม่ได้เก่งอะไรเลย
เอ อ โอเค
โอ้ยเราเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
เอ้ยเดี๋ยวเว็บเดินไปเอาดินะ
อะไรนะ
อ่าในห้องสมุดอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้
อ๋อเออว่ามันมันมีเหลือในห้องสมุดอันหนึ่งนี่ว่า
เผื่อกลับเผื่อกลับ เอ อพี่เผื่อไว้ให้ไงเป็นไงไม่งั้นกูเก็บไปแล้วเนี่ย
เออใช่ขี้รักมึงอ่ะขี้รักขี้รักอ่ะ
<laughs> เออกินลงกินรักอะไรไม่เคย
ขี้รักอ่ะขี้ขโมยขี้เหม็นเลยอ่ะขี้ขี้ไปล้างตูด
เออ
มึงขี้ทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
กูผิดตลอดอะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ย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 ว
ไหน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 เจอยังเจอยัง
ไม่มี
มีชั้นบนเปล่าชั้นบนเปล่า
ไม่มี ชั้นบนเนี่ยไปเปิดแล้วไม่มี
อ้าวไม่รู้
นี่ป่าวะ
อาจจะอีกที่หนึ่งไหม
เฮ้ยเจอแล้วเออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เออ จากบ้านจะได้ง่าย
เอ้ ยเอ้ยลำบากกูแล้วกูไม่มี warp ย้อนกลับด้วยนะโอ้เสียดาย
ๆเออ เออ
warp ย้อนกลับ combo สุดเทพจะต้องหายไปแล้วทุกคน
ไอ้คนโดนฆ่าไปแล้ว
มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป let's go
ไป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 ลุย
นี่ เรียบร้อยวิธีตาทางไปเอ่อตรงปั๊มเนี่ยผมตอนนี้เว็บสร้างไว้ที่เรียบร้อยแล้วพี่ขึ้นมา
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
นี่ ตามมาเดี๋ยวพาไป
ไหนไหนไหน
ก็คือว่าเราขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะขี่เครื่องบินเจ็ตของเราเนี่ยผมตรงไปเลย
ไหนอะโอ้ยอยู่เนี่ย ใช่ อ๋อไอ้ตรงเลยเหรอ
เรื่อยๆก็จะเจอกับ ใช่ตรงพี่ตรงตรงนี่เห็นไหมคือตรงนี้เนี่ยพี่เวฟมาสร้างไว้นอกรอบเนี่ยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยกูรู้อยู่แล้วพวกมึงไม่อยากจะดูกูสร้างหรอกจริงๆคือมันน่าเบื่อ
เออสุดยอดเลยว่ะ อืมน่าจะนาน
ใช่คือแบบพี่เวฟครับทำไมพี่สร้างอย่างเดียวเลยครับพี่พี่เวฟครับผมไม่ชอบตอนพี่สร้างเลยครับเป็นเหี้ยอะไรกูไม่เข้าใจ
<laughs> กูรู้แล้วน่ะ <laughs>
เออกูรู้แล้วเนี่ยนี่เนี่ยทุกคนซึ่ง
อุ๊ยไกลอยู่นะเนี่ย
Enderman แม่งไม่ค่อยเกิดหรอก เกิดแต่ตัวฟ้าๆเนี่ยเกิดโคตรเยอะเลย
เอาเอาหนืดหนืดหนืดติดหนืด
ตายตกตกไอ้ควายตายตายตาย
เอาเอา
แต่ตั้งสติแป๊บนึงพี่มันถึงจะบินได้เหมือนเหมือนไม้กวาดหมดพลัง
อ๋อ
เฮ้ยเนิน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 
มันหน่วงมันหน่วง อู้ดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เนินเนินเนิน เฮ้ย
มันดูมันย้อยกันอ่ะ
เฮ้ยไม้กวาดกูเนินว่ะเฮ้ยไม้กวาดกูเนินเออก็จะปลดออกได้แน่แล้วก็ก็จะมาอยู่แน่เห็นปะ
บอกแล้ว โคตรกลัวกดชิปเลยว่ะ
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดโอ้ยลำบาก ลำ
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ลำบากลำบน
เออ
ค่อย ค่อยเดี๋ยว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 สิ่งมีชีวิตที่เป็นศัตรูปิดก่อน
อะไรอะไรอะไร เออเสียงเสียง
นี่ผมเอาไว้ที่นี่ไอ้ ไอ้นี่อ่ะโอ้ยโชคดีกูเหลือสร้อยสร้อยสะท้อนกูเก็บไว้ที่นี่เนี่ยพี่ในนี้มีไอ้นี่อยู่
เออ เสียงกัน เย้ย
อ่ามา
เกือบเกือบแล้วเกือบได้เป็นของพี่แล้วสร้อยสะท้อน
ถามว่าเราจะทำยังไงนะครับผมเราจะมาทำที่ฟาร์ม
เออ
ฟาร์มเลเวลไว้ตรงนี้
ใช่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 ดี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 
ที่แบบเอนชุงเอนทรานกูจะไว้ตรงนี้แหละอ่า
ทำไมไม่ทำแบบอ่าเขาเรียกอะไรที่ล้อมเนอะ <laughs> กดตก
อะไร
<laughs> กดตกี
ม โอ้ กลัวตัวตกอะไรวะ
เฮ้ยนิดหน่อย
อย่าไปกลัวเนี่ยถ้าพี่กลัวพี่ก็จะตกแต่ถ้าพี่ไม่กลัวพี่ก็จะไม่ตกเว้ย
ถ้าพี่กลัวพี่ก็จะตกแต่ถ้าพี่ไม่กลัวพี่ก็ตกใช่ไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละคือตรรกะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้นี่มานี่
<laughs> เออ ระวังระวัง
นี่นี่นี่เดี๋ยวเราใส่แบบนี้
เออ
อ่า
โอเค
เนี่ยโอ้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 กูตกใจกูร้อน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 ตีนร้อนตีนนี่เรียบร้อยใช่ไหมมันยากตรงไหนพี่มันยากมันยากตรงไหนบอกกูทีนี่
ร้อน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  เออ ไหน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  และไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะโอ้อยู่
เรียบร้อยไอ้นั่นก็
อู้กูเวลไม่ถึงกูเวลไม่ถึงกดไม่ได้
นี่ไง อะไร
<laughs> เวลไม่ถึงกดอันนี้ไม่ได้ กูกดส่องยังไม่ได้อะ
เอาฟาร์มฟาร์มฟาร์มเอาเวลก่อนเอาเวลก่อนเออเอาเวลก่อนโอ้โธ่
เอ้ยเอ้ย อู้ อู้
มึงไม่ควรสมควรได้อะมันควรเป็นกูอะ
รวยเลย
<laughs> กูไม่มีอะไรตอนเนี้ย
<laughs> เออ
กูเหมือนแบบคนเริ่มต้นใหม่อะกูเหมือนแบบคีปอะ นี่ดาบ
โอเค
โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่เวฟกับพี่เฟรมขอนั่งฟาร์มเวลกันสักครู่ก่อนละกันนะครับเพราะว่าเราต้องใช้เวลาฟาร์มเวลเนี่ยสังเกตไหมพี่เฟรมมันขึ้นว่าผมฆ่า Enderman ไปแล้วพันเก้าร้อยตัว
ใช่ อืมเยอะๆเลยแหละ นะ สังเกตอะไรวะ โอ้ไอยพี่เพิ่งฆ่าไปร้อยตัวเอง
ผมฆ่าไปแล้วพันเก้าร้อยตัวพี่ก็โหดเลยโอเคทุกคนไปเดี๋ยวฟาร์มเลเวลก่อนแล้วกันเนี่ยเลเวลที่เราต้องการคือสามสิบสามตามนั้นเรียบร้อยทุกคนคือตอนนี้เนี่ยพี่เวฟกับพี่เฟรมก็ฟาร์มไปได้พี่เฟรมฟาร์มไปได้เลเวลศูนย์นะส่วนพี่เวฟฟาร์มมาสามสิบหกคือตอนเนี้ย
ฆ่าอะไรเยอะแยะ เออ ไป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 เร็วไปก่อน เดี๋ยว มึงฟาร์มอยู่คนเดียวเลย
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวดิมันมีเหตุผลมันมีเหตุผล
อ๋อเหตุผลอะไรวะ
เออ คือตอนนี้ทุกคนทุกคนจับเป็นตัวสีฟ้าได้ไหม
เหตุผลอะไร ทำไมอะ
คือด้วยเหตุผลที่ว่าเราจะต้องฟาร์มแค่คนเดียวเว้ยคือไอตัวฟ้าแม่งเกิดเยอะมากแล้วมันทำให้ Enderman ของเรามันเกิดน้อย
ใช่ ดูดิเกิดจิ๊ดนึง
เออเนี่ยมันเกิดจิ๊ดเดียวคือมันเกิดไม่เยอะมากทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เวฟว่าเราเลยจะมา
เออ ใช่
enchant pickaxe ให้กับพี่เฟรมแล้วก็พี่คนละหนึ่งอัน
อ๋อคนละอัน
อ่า
อ๋อ
pickaxe คือเราจะไปหาแร่กันไง
เย้ยดีต้องแบบนี้ดิวะ
จะไปหาแร่ก่อนอย่าตายนะอย่าพากูตายนะอย่าพากูตายนะ
เออ เออเออ เอาเดี๋ยวกูปาทิ้ง
อ่ามา
เออ
แบมอันแรกของของใครไม่รู้อ่ะผมให้พี่แล้วกันเอาไป
นะ
ประสิทธิภาพสี่คงทนแล้วก็อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
เอาแล้วแล้วพี่คราฟอันนี้มาทำไมอ่ะ
อ่ะ ตึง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 
โอ้เราเดี๋ยวเราไม่ขอ
ไม่นานหรอก
อะไรวะน่ามันคืออะไรอ่ะ
คืออะไรไม่รู้แบม เฮ้ยกูได้เลยเนี่ยคงทนโง่
ไอเปอร์เปอร์ <laughs> อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
เฮ้ ยอะไรครับอะไรครับ
เออโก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 
ค้อนผมก็ได้ดีเหมือนกันค้อนผมก็ได้ดีเหมือนกัน
โอ้ยเย้ยมันได้ค้อนด้วยว่ะ เออ
<laughs> โอเคตอนนี้เนี่ยผมเดี๋ยวพี่ว่าเราจะไปหาแร่กันทุกคนคือแร่ที่เราต้องการเนี่ยก็คือเจ้า
ใช่
diamond เนี่ยผมเป็นแร่ที่เราน่าจะต้องการมากที่สุดในตอนนี้แล้ว
อืมอย่างน้อยเอาไปใส่ทั้งตัวเราก็น่าจะโอเคจริงๆมันไม่มีของอ่ะ
ใช่คือเอา diamond มาใส่ทั้งตัวเพราะว่าเราจะไปล่าฟาโรห์ไง
อ๋อ อ๋อเราเราไม่กลับเหรอ
นี่แหละเราจะเออว่ะกู warp กลับได้นี่ว่ะ
วับกลับดิเออดู ไม่ว่ายน้ำว่ายน้ำ
<laughs> ลืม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 ไปกลับบ้านกลับบ้านเอ้ย
เออ ไปเร็ว โอเค
ไม่ได้ใช้นานกูลืมเนี่ยทำกูตายแล้วกูสับสนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทำกูตาย
ดู <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเราสับสนง่ายอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ แท่ง blaze มีอันนึงว่ะทุกคนแท่ง
เออ เฮ้ย
blaze
เฮ้ยพอดีเลย
แท่งอะไรอะไรมึงใครอ่ะมึงใครอ่ะ
ไหน
มึงใคร
<laughs> อยากได้
อ่าแท่ง
<laughs> มัน
blaze เหรอแท่ง blaze มันต้องไป craft กับอ่าเดี๋ยวนะทุกคน
อยากได้ดาบใหม่อ่ะครับอยากได้ดาบใหม่
ผมจำได้ไหม ใช่มันดาบใหม่ไม่ต้องเอาละมั้งพี่ให้กูเถอะ
เออ เออเออโอเคโอเค
ให้กูเถอะ
โอเค
กูไม่มีดาบใช้แล้วพี่เมื่อกี้ไปถือดาบตัวเองอะเฮ้ยเวฟจะดาบพี่เวฟดาบพี่เป็นที่อะไรผมอยากดาบจริง
<laughs> อ่ะก็กูมีอันเดียวอ่ะกูจะแบ่งกันทำไม แหมอันนี้อันนี้ผมใช้ได้เยอะผมใช้ได้เยอะ
เอ๋ห่วงเหลือเกินห่วงใหญ่เอ้ยครับยังไม่ได้ครับยังไม่ได้เท่ายังไม่ได้ครับยังไม่ได้เออไม่มีตายเดือเบียนเอามาด้วยไหม
ทำไมอ่ะ เออพี่โยนทิ้งไปเมื่อกี้นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้นี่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 
ไหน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 
นี่นี่นี่
เต็มดาบมัน damage ไม่แรงเลยเนาะ
เอาน่าน่าจะจมน้ำไปแล้วพี่ว่าเอ้ยนั่นนั่นนู่นนู่นนู่นโอ้โห
โอ้ยนี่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  นี่นี่นี่
เกือบเกือบ
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คือไอ
เออ
อันเนี้ยเราเราจะลองครับแต่ว่า damage มันก็ไม่ได้แรงนะเว้ยพี่
อ๋อทำไมเออก็มันก็ไม่แรงหรอกแต่มัน damage เจ็ดเลยนะก็แรงกว่าของพี่อยู่อะ
damage เจ็ดอยู่แต่ว่ามันน่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างไว้ทุกคน
โอ้ใช่ทำให้แบบมันตีโอเคขึ้นไงอาจจะ warp ได้ก็ได้นะพี่ว่า
อ่าใช่มันน่าจะ อะไรนะ
อาจจะ warp ได้ก็ได้
แหมมีการมาพูดให้กูมีความหวังซะด้วย
นี่แบบอาจจะ warp แบบฟิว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 
มึง แหม จะมาพูดปลอบใจนี่ของกูหายหมดเลย แบมได้แล้วดาบใหม่โอเคเราได้ดาบเราเราจะเอาดาบนี้ไปป้องกันตัวนะทุกคนนะ
เย่
ไปพี่เฟรมเลส
เดี๋ยวลองคลิกขวาคลิกขวานี่คลิกขวาเผื่อ warp ได้
นี่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง warp ฟรี
เฮ้ย warp ได้ว่ะ
บอกแล้ว
ไปเดี๋ยวพอ
กูเดาถูกเฉยเลย
เฮ้ย warp ได้ว่ะไปเดี๋ยวพอ
เย
วายโง่ไม่มีนี่ไม่มี
้ โอ้โห
ไม่มี
เฮ้ยมันตีแรงขนาดนี้เหรอ
พี่ไม่มีเกาะ
โอ้โห
โอ้โธ
เออ
แหมจะทำให้กูดีใจอ่ะสิโนโนโน
เออ เออ โอเค ลืมลืมว่าตัวเองไม่มีเกราะ
เหมือนแบบตบหัวแล้วลูบหลังอ่ะเหมือนแบบ เหมือนแบบแย่งกูกินไอติมไปแล้วแล้วไอติมงูเอาไอติมใหม่โง่ๆมาให้กูกินอ่ะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเวฟของเวฟอร่อยของพี่นะ
อะไรครับอะไรครับ เออ ชิมดูพี่ชิมดูเฉย
มาพี่เวฟลงมาเดี๋ยวเราจะไปหา diamond กันพี่ผมว่ามันต้องมี
ไม่เยอะไม่เยอะ
diamond ใกล้ๆบ้าน
เราต้องเอาเหล็กด้วย
เออคือเดี๋ยว part หน้าเนี่ยพี่เวฟว่านะทุกคนเราจะทำการสร้างบ้านเพิ่มเติมด้วย
อะไรนะ ใช่เอาไม่ใช่ part เนี่ยเห็นบอก
อ่ะ ไม่ไม่ part นี้ทำไม่ทันเลเวลไม่พอโอ้ยโอ้ยกูโดนอะไรอ่ะ
โอ้ เออ เฮ้ยอันแน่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 
ข้างบน ข้างบนอันตราย
ไหนอะ
ข้างบนนี่มึงเห็นไหมเดินตัวโยกอยู่น่ะมาโยกอะไรวะมันต้องพูดว่าอะไรวะ
ไหนอะ โอ้ตัวอะไรวะน่ะ
โอ้โหมาโยกมาโยกมาโยกกัน
ไปละ
เฮ้ยมาแล้วเอ้ยพี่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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วพี่ชิบหายแล้วพี่
สู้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 พี่เป็นกำลังใจให้สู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 ้ สู้สู้สู้
กูจะตายเลือดเหลือสี่หัวหัวใจเนี่ย อ่าเรียบร้อย
แล้วเราจะไปทางไหนอะเว็บ
เราจะมุ่งหน้าตรงไปวี
อ๋อทางเนี้ย
วายสิบเอ็ด
เออจัดไปโอ้
นี่
โอ้โอ้ดูดิเป็นไงเป็นไง
นี่ ตกใจเฮียเลย
ขุดขุดขุดโอ้โห
คุณมาคุณมาพี่คุณมาคุณมาเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปเรื่อยๆนะทุกคนนะจนกว่าเราจะเจอ diamond ซึ่งเราต้องการได้พี่มีพลั่วไหมพลั่ว
ใช่ สุดยอด เอ่อพวกไม่มีเลย
ใช่มึงก็เหมือนกูเลยพี่ไม่มีพลั่วเลยพี่คือทำไม
<chuckles> เราไม่มีเลยเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย ทำไมกูเจอแต่ดินจังวะ
เออแวะไหมแวะไปทางข้าง
ไม่ไม่ไม่เราไม่แวะพี่แวะคืออะไรผมไม่รู้จักเฮ้ย
<chuckles> เย่ ไปจะไป
อันนี้เราต้องแวะแล้วพี่มันมี
น้ำโอ้โหมีน้ำโอเคปีน้ำ
น้ำว่ะพี่มันมีน้ำว่ะผมว่าเราต้องเลี้ยวแล้วว่ะพี่เราจะไปทางนี้แทนพี่เราจะเอา
ปีน้ำปีน้ำโอเค
diamond ไปประมาณสักห้าสิบบล็อกพี่
อ๋อ ฮะ <chuckles> ห้าสิบบล็อก
ใช่ เราจะเป็นเศรษฐี diamond พี่
เออเออเออเศรษฐีไดมอนด์คนให่ม่
นี ว่าคือแบบระหว่างทางมันก็จะมีแบบว่าไอ้พวก
พวกอะไรวะ
ก้อนกรวดบัง
โอ้อีกแล้วเออ
ไม่ไรพี่เราเลี้ยวใหม่ได้พี่เราเลี้ยวใหม่ได้
<chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันก็หลายซอยแล้วนะ <chuckles>
ต่อให้มันมีก้อน ต่อให้เรามีก้อนกรวดบังเราก็จะขุดไปเรื่อยๆพี่ตอนนี้เราต้องการที่จะขุดหา
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
diamond จำนวนมากแล้วทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราเรา
ใช่ใช่ พี่จะเอาเหล็กไปด้วยนะ
อุ้ยเจอ diamond
เฮ้ยเค
อ่าฮะ ได้แล้วได้แล้วได้ฮะก็แล้วได้ฮะก็แล้ว
เฮ้ยทำไมคุณรีบขุดจังอะผมมีฉกจริงเอ้ยไม่ใช่ฉกจริงอะไรนะโชคลาภ
เอาแล้วไม่บอกโอ้ทุกคนดูดิ
เอาคุณรีบอะคุณรีบอะ
ดูดิไม่บอกอ่ะทำไมไม่บอกนี่นี่นี่เจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว
ผมมีโชคลาภ เอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งเดี๋ยวพี่เองพี่เองอ๋อ
ไม่หรอกพี่ก็คือที่ผมไม่บอกก็เพราะว่าผมรู้ว่ามันจะเจออีกข้างหน้าเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่อันนี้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 
อ๋อ อ๋อ เอ้ยเล่นมุกเฉยๆเล่นมุกเฉยๆเล่นมุกเฉย
มึงขุดอะไรเนี่ย โอ้โธ่ กู กูก็เล็งดูอยู่ตั้งนานไปขุดอีกอันหนึ่งเฉยเลย
ๆเอ้ยจะเอาลาพีชไปด้วยมันได้เลเวล
มัน เฮ้ยมันต้องมีพี่พี่ เหลือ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  redstone ไว้ให้หน่อยนะ
ทำไม
กูจะเอาเลเวล
อ๋อโอเคได้ได้ได้
อย่าขุดเอาหมดคนเดียวสงสารกูด้วยกูอยากได้เลเวลเหมือนกันแล้วจะขุดมุ่งหน้าไปตอนนี้เครื่องขุดจองเราค่อนข้างจะอุ๊ยเดี๋ยวนะ
เอ้ยดีแหละ ผมจะเอาถ่าน อุ้ยค่อนข้างดีเลยแหละ
ใส่คงทนเข้าไปก็ถือว่าขุดได้แบบสุดยอดเหมือนกันนะทุกคนคือความพังนี่ก็ถือว่าลดยากมากๆนะฮะนั่นเจออีกแล้ว
เออ ดีจัด ใช่ เฮ้ยโอ้โหทำไมโชคดีเลยขนาดนั้น
ไม่ไม่ไม่กูเจอทางตันอีกแล้วเนี่ยเจอ
ไหน อ๋อ คุณนึกว่าเจอคุณนึกว่าเจอไดมอนด์
โชคดีอะไรเรา
<laughs>
นี่เราต้องแบบเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเข้าไปตรงนี้ได้เลี้ยวเข้าไปตรงนี้
โอ้เลี้ยวเนี่ยโอ้แวะแวะ
ตรงนี้มีร้อยเปอร์เซ็นต์
เออโอเค
ตรงนี้มีพี่
โอ้เอ็กเลไปแล้วใช่ไหม
ตรงนี้มี ยังไงตรงนี้ก็นั่นไงนั่นไง
โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้โห
มันคือแบบมันคือแบบจิตวิญญาณคนที่เล่น Minecraft มานานน่ะคือเข้าใจไหม
สุดยอดสุดยอด โอ้สุดยอดเลย
คือแบบผมเล่น Minecraft มาตั้งแต่แบบปีหนึ่งเก้าเก้าสองอ่ะคือแบบว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้ยกูไม่มีกูไม่มีโชคลาภด้วยว่ะ
น่ะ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 เจออีกแล้วเจออีกแล้ว โอ้โห อะไรนะพี่พูดอะไรนี่
เฮ้ยสุดยอดสุดยอด ไม่มีโชคลาภด้วยว่ะ
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยได้ไงแต่มีผ้าพันคอผ้าพันคอมีโอกาส drop อยู่
อ๋อว่าเขามีโอกาสได้ไอ้นี่ใช่ไหม
เออผ้าพันคอแห่งความโชคดีได้โอกาสได้สองอัน
อ๋อโอกาสได้สองอันเอ้ยดีกว่าไม่มีดีโอกาสไม่ดีกว่าไม่มีเลยดีกว่าไม่มีเลย
เออดีดีอยู่ดีอยู่ เออใช่
พี่เฟรมพี่เฟรมเราดูนะพี่พี่เฟรมเราดูนะ
<chuckles> เออ ว่าไงวะเดี๋ยวนะพี่
อีกสักแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งเหมือนผมจะจับสัญญาณได้เหมือนผมจะจับสัญญาณซ้ายอยู่ซ้ายนี่อยู่ซ้ายนี่พี่
พี่ขุดขุดเหล็กมาด้วย เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะสัญญาณดี เฮ้ยจะปะเฮ้ย
อยู่ซ้ายนี่พี่ผมจับได้
เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะเจอแน่แน่
มันคือสัญญาณอยู่ซ้ายนี่แหละนี่แหละอาจจะอยู่ลึกหน่อยพี่มันอยู่ไกลนี่ไงนี่ไงถึงแล้วถึงแล้ว
เจอแน่ โอ้ไก่ ไก่เฮ้ยโอ้โหสุดยอดแม่นจัดโอ้โห
โอ้โห
เอ้ยเปิดโปรแกรมเอ็กเรย์ก็บอกโอ
โอ้โห ระดับกูแล้วพี่ปรมาจารย์เวฟรู้จักว่า
้ เออ
โอ้โหไปกลับบ้านดีกว่าแค่นี้ได้กี่เม็ดแล้วอ่ะ
สามเก้า
สามก็เอาอีกห้าเม็ดไปของผมในตัว
โอ้สุดยอดเลยอ่ะสี่สิบเฮ้ยเอาเอ้ยโอ้ลาวาลาวาไปด้วยไปด้วยลาวา
โอเค ไหนไหนไหนเดี๋ยวดิโอ้ลาวาอุดอุดดิอุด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 
ปิดปิดหน่อยปิดหน่อยปิดหน่อย ปิดปิดปิดโอเคพี่มีบล็อก
ไปพี่ไปไปเฮ้ยเดี๋ยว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 
อือฮึ
สัมผัสได้ซอยนี้ซอยนี้มีแน่
โอ้สัมผัสได้เหรอเจ๊
สัมผัสได้ไหมแกสัมผัสได้ไหมแกเหมือนมีแบบพลังงานบางอย่างกำลังบอก
สัมผัสหน่อยสัมผัสหน่อย โอ้ <chuckles> ลาวาลาวาลาวา
ไม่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 ใช่อันนี้มันอยู่ลึกหน่อยพี่มันอยู่ลึกหน่อย
โอ้ อยู่ลึกเออ
ใช่มันอยู่ลึกอันนี้อันนี้อยู่ไกลอันนี้อยู่ไกลพลังงานมันอ่อนมากพี่อ่อนมากมากมากเลยอยู่ตรงไหนวะ
อ๋อ โอ้อ่อนเกินอ่อนเกินทีเนี้ย
มันอยู่ตรงไหนวะทุกคนอ๋อมันอยู่เฉียงเฉียงมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันเฉียงเฉียงหน่อย
<chuckles> เอาเฉียงเฉียงอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่มันอยู่ตรงนี้มันเฉียงหน่อยพี่นี่เลยนี่เลยข้างหน้าข้างหน้า
<chuckles> เออ
จะเจอแล้วพี่จะเจอแล้ว
กูกูเชื่อมึงดีไหมเนี่ย <chuckles>
อีกนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวจะโผล่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะใกล้แล้วใกล้แล้ว
เนี่ยเนี่ย ได้ได้ผมได้ผมเห็นแสงแล้วผมเห็นแสงแล้วพี่ผมเห็นแสงแล้ว
เห็นอยู่แล้วเนี่ยแสงเนี่ยทอสเพียบเลย
ใกล้แล้วพี่อีกนิดเดียวจะถึงแล้วพี่พี่เฟรม
มาแล้วว่ะ สุดยอดสุดยอด
ใกล้แล้วอีกนิดเดียวจริงๆอีกนิดอะ
พี่รออยู่พี่รออยู่พี่รออยู่มันต้องใช่แน่
จะได้แล้วพี่จะได้แล้วจะได้แล้วจะ
ๆกลับไปที่เดิม
ผมจะพาพี่กลับบ้านไง
<chuckles> ฮะเรากลับมาเหอะเรากลับเหอะ <chuckles> อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เราไปต่อพี่เราไปต่อ ทางนี้ทางนี้พี่ทางนี้
โอเคยังมีกำลังใจ
มันมีมันมีโอ้โถหลอกเฉยๆหลอกแค่ทางหลอก
รอใจจัดไปว่ะ
แหมอันนี้ของจริงเดี๋ยวพาขุดไป
ปัญญาอ่อน
อันนี้นะทุกคนคืออ่ะมันเป็นความสามารถพิเศษนะครับสำหรับอ่าใครที่ไม่ได้เล่น
เอ
Minecraft มาเนิ่นนานเนี่ยจะไม่มีสัมผัสแบบนี้นะทุกคนนะ
โอ้สัมผัสถึงอะไร
คือพี่เนี่ยเป็นคนที่เก่งมากก็เลยมีสัมผัสไอ้พวกนี้นั่น้ไงนั่นไง
โอ เป็นไงเป็นไงสุดยอดโอ้โห
นั่นไง มันแมนความกูโลดแม่นปะเห็นปะมันแมนความกูเลยเห็นปะเห็นปะเฮ้ยฝั่งขวาขวามีขวามีอีกแล้วมามาขวามี
โอ้ นี่ใช่ใช่ เอ อ โอ้โห สัมผัสมันแรงสัมผัสมันแรง
ขวามีอุ้ยขวา
โอเคปิด <chuckles> ความมีน้ำ
อ๋ออ๋อกูเห็นสีฟ้าน้ำนี่เองสายสายมีสายมี
ความมีน้ำความมีน้ำ โอ้โอ้มีเหรอมีเหรอเค
สายมีจุดสุดท้ายแล้วพี่
ไปเลย
อันนี้เนี่ยจะเจอประมาณสี่ก้อน
เจ้า เจ้าอุ้ย
ผมผมพูดได้เลยสี่ก้อนใช่สี่ก้อนอยู่ตรงนี้สี่ก้อนอยู่ตรงนี้
โอ้สี่ก้อนเนี่ย
คุณไป
สี่ก้อนก็ถือว่า <chuckles> น้ำ
<laughs> เอาเอาไอ้เหี้ย
<laughs> กลับกลับบ้านเถอะ
เฮ้ยมันมีมันมีสมบัติตรงนี้เฮ้ยสมบัติตรงนี้ไม่มันจะไปต่อได้พี่มันต้องต้องมีดิ
<laughs> ขนาดนี้ นี่ไง เสาสัญญาณมันขาดหายไงเสาสัญญาณขาดหาย
มันมีน้ำไงน้ำมันก่อกวนเออได้ได้มาเท่าไหร่อ่ะ
เสาไม่ดี <chuckles> ได้มาห้าสิบเจ็ด
โอ้เศรษฐีใหม่
เยอะอยู่ ใช
กูคือ่เศรษฐีใหม่
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
โจ อ่าอ่ารวยแล้ว
ไปไปไป
อ่าก็ทุกคนก็ในคลิปนี้เนี่ยผมเวียกับพี่เฟรม
เดี๋ยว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 ว่าแถมไม่เหรอ
เออนี่แหละสามชั่วโมงครึ่ง
โอ้
นี่แหละสามชั่วโมงครึ่งแล้วเนี่ยนานแล้วเนี่ยนานแล้ว
<laughs> โอเค
โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่เวฟกับพี่เฟรมจะ
<chuckles> ไปไปไป
enchant ของไว้รอทุกชิ้นเลยแล้วกันเนาะ
ใช่เอาให้เต็มตัว
แล้ว ใช่แล้วก็เราจะเอาเลเวลตรงเนี้ยให้กลายเป็นสิบห้าให้หมดก่อน อ๋อ
ใช่ให้หมดทั้งตัว แล้วไหนว่าตอนแรกบอกจะสามสิบไปใช่เหรอ
เลเวล มันมันเกิดช้า เออโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ
<laughs> จบเลย บ๊ายบายครับผมขึ้นมา
แต่กูชอบตอนกูตดตอนเปิดคลิปอะแม่งก็เท่อะ
<chuckles>